สวัสดีครับพี่น้องวันนี้เราจะมาต่อหนังสือมาระโกบทที่13กันนะครับบทที่13นี่เป็นบทที่ เข้าใจยากนิดหนึ่งแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากเกินความสามารถของพวกเราหรอกนะครับ เพราะว่าสิ่งที่พระองค์บอกในบทที่13เนี่ยมันอยู่ในมัทธิวบทที่24ด้วยลูกา21ด้วยอยู่ในหนังสือดานีเอลด้วยอยู่ในหนังสือวิวรณ์ด้วยอยู่ในหนังสือ2เทสโลนิกาด้วยเพราะฉะนั้นผมจะยกทั้งหมดนั้นเลยมาเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งบทที่13ออกเป็นหลาย part หลายตอนนะครับก็ค่อยๆดูกันไปเพื่อความกระจ่างชัดอย่างที่พระองค์สอนแล้วในมาระโกบทที่12ว่าเราจะต้องมองอะไรลึกๆลงไปอย่ามองอะไรแค่ผิวเผินเหมือนกับที่พระองค์ยกว่าพระองค์จะสืบเชื้อสายมาจากดาวิดคนก็บอกว่าอ๋อพระองค์เป็นลูกของดาวิดแต่จริงๆพระองค์เนี่ยเป็นลูกของใครครับของพระวิญญาณบริสุทธิ์ หรือครูสอนศาสนาก็เหมือนกันดูเคร่งครัดแต่จริงๆแล้วไม่ได้เคร่งครัด หรือหญิงม่ายกับเศรษฐีหญิงม่ายดูเหมือนกับให้นิดเดียวแต่จริงๆแล้วให้เยอะกว่าเศรษฐีอันนี้คือดูลึกๆลงไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในบทที่13เราก็จะดูลึกๆลงไปเราจะไม่ดูผิวเผินเพื่อว่าเราจะได้ไม่สรุปผิด คน ที่สอนกันทุกวันนี้ก็คือเขาบอกว่าบทที่13นี่มันจบไปแล้วนะจบตอนไหนจบในปีคศ70ที่เยรูซาเล็มถูกทำลายโดย กองทัพโรมันนำโดยแม่ทัพที่ชื่อติตัส จบไปแล้วในปีคศ70แต่จริงๆผมว่ามันยังไม่จบ มันแค่เป็น part หนึ่ง ใน 3ของคำถามที่ศิษย์ของพระองค์ถามนะครับเรามาดูกันก่อนมันเกิดอะไรขึ้นเมื่อพระเยซูออกมาจากวิหารนะศิษย์คนหนึ่งก็โชว์เลยว่าพระองค์ดูสิโอ้โหไอ้วิหารนี่มันใหญ่โตมากเลยนะอิฐแต่ละก้อนนี่อลังการงานสร้างพระองค์บอกว่าเราจะบอกให้รู้ว่า สิ่งที่คุณเห็นอยู่เนี่ยนะครับมันจะถูกทำลายจนไม่เหลือแม้แต่ซากหิน วางซ้อนทับกันให้ดูให้เห็นเลย ศิษย์ก็เลยว่าแล้วมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อันนี้เราจะต้องดูหนังสือมัทธิวบทที่24เพื่อความกระจ่างชัดนะครับบอกแล้วไงว่าหนังสือนี้นะครับพระองค์พูดถึงเรื่องกิตติคุณข่าวดีของพระองค์นี้ถึง4เล่มทำไมเพราะว่าการมองจากแต่ละมุมมองนี้จะทำให้เราเห็นอะไรชัดขึ้นจะเห็นภาพชัดขึ้นเช่นเดียวกันมาระโก13กับมัทธิว24มันเป็นเรื่องเดียวกันเลยตรงกันเลยก็คือ เมื่อพระองค์ออกมาจากวิหารนี่แหละพวกศิษย์ก็ชี้ให้พระองค์ดูตึกต่างๆของวิหารและพระองค์ก็บอกว่าพวกตึกพวกนี้เนี่ยนะจะถูกทำลายจนสิ้นซากพูดเหมือนกันเลยนะพอพระองค์มาอยู่ที่บนภูเขามะกอกเทศมานั่งพักผ่อนอยู่ที่ภูเขามะกอกเทศใกล้ๆตรงนั้นตรงข้ามกับวิหารนะครับพวกศิษย์ก็มาหาพระองค์เป็นการส่วนตัวซึ่งใน ตรงนี้ในมาระโกบทที่ 13 บอกว่ามีเปโตรยาโกโบโยฮันแต่เที่ยวนี้เพิ่มแอนดรูมานะครับศิษย์วงในของพระองค์เที่ยวนี้เพิ่มแอนดรูมาถามพระองค์ว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เรื่องอะไรครับพวกนี้ก็คือเรื่องที่พระเยซูบอกว่า วิหารพวกนี้จะถูกทำลายจนสิ้นซากโอเคมันจะเกิดขึ้นในคศ70ซึ่งไม่กี่ปีไม่กี่สิบปีหลังจากที่พระเยซูเสด็จกลับสวรรค์แล้วก็เกิดขึ้น แต่ศิษย์ไม่ได้ถามแค่นั้นเขาถามว่าแล้วพระเยซู พระอาจารย์จะกลับมาเมื่อไหร่อีกคำถามหนึ่งและวันสิ้นยุค จะมาถึงเมื่อไหร่จะมีสัญญาณอะไรบ้าง จะมีอะไรบอกเหตุบ้างเห็นไหมครับมันมี3คำถามคุณจะมาสรุปว่าคศ70วิหารในกรุงเยรูซาเล็มถูกทำลายจบเลยหนังสือมัทธิว24ก็จบเลยเดี๋ยวเรามาอ่านกันว่ามันจบจริงหรือเปล่าดูอะไรก็ให้ดูลึกๆอย่าดูผิวเผินนะไม่งั้นทฤษฎีที่คุณสอนนั่นนะครับมันก็จะผิดเพี้ยนไปจากพระคัมภีร์เข้าใจไหม ถูกต้อง พระเยซูตอบว่า เพราะว่าเขาถามว่าเรื่องนี้จะเกิดเมื่อไหร่ก็คือเรื่องเยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศ70จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่เพราะตอนนี้ยังไม่ถึงคศ70เรื่องที่พระเยซูจะกลับมาเมื่อไหร่ แล้วก็วันสุดท้ายของโลกจะมีเมื่อไหร่พระองค์ก็บอกว่าระวังให้ดีนะ อันนี้กำลังพูดถึงเมื่อไหร่รู้ไหมกำลังพูดถึงวันที่พระองค์จะเสด็จกลับมาทำไมถึงรู้เพราะว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างนั้นก็คือก่อนที่เราจะกลับมาเนี่ยนะมันมีสัญญาณอะไรบ้างพระองค์ไม่ได้พูดถึงคศ70ณจุดนี้นะหรืออาจจะพูดแต่คุณก็จะต้องมองลงไปลึกๆว่าตรงไหนที่พูดถึงคศ70ตรงไหนที่พูดถึงเมื่อพระเยซูกลับมาตรงไหนที่พูดถึงวันสิ้นโลกคุณจะต้องใช้อะไรนะวิจารณญาณและไหวพริบ สติปัญญาที่พระเจ้าให้กับคุณมาผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ดูลงไปตรงนี้ผมเชื่อว่ากำลังพูดถึงวันที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาบอกว่าก่อนที่เราจะกลับมาเนี่ยนะครับจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จะมีคนมาอ้างว่าเป็นเราคือพระคริสต์นะครับคือพระคริสต์จอมปลอม Antichrist ที่เขาเรียกว่า Antichrist นะครับก็จะมาแอบอ้างชื่อของเราทำเป็นว่า ตัวเขาเหล่านั้นเป็นพระคริสต์ก็จะมีคนเชื่อด้วยแล้วคนก็จะเข้าใจผิดด้วยนะครับเมื่อคุณต่อมาก็จะได้ยินเสียงสงครามเกิดขึ้นใกล้ๆไกลๆได้ยินข่าวลือตรงนู้นตรงนี้ไม่ต้องตกใจเพราะมันจะเกิดขึ้นแน่นอนแต่นั่นยังไม่ใช่วันสุดท้ายของโลกนะพูดทั้งเรื่องของพระเยซูกลับมาเรื่องวันสุดท้ายของโลก แต่ผมยังไม่เห็นภาพที่พูดถึงเยรูซาเล็มในปีคศ70ที่พวกคุณเคลมว่าสิ่งนี้กำลังพูดถึงเรื่องนั้นแต่ผมว่าไม่จริงนะครับประเทศหนึ่งจะลุกฮือขึ้นต่อสู้กับประเทศหนึ่งอาณาจักรหนึ่งจะลุกฮือต่อสู้กับอาณาจักรหนึ่งแล้วก็ต่อมาจะเกิดกันดารอาหารแล้วก็ต่อมาจะเกิดแผ่นดินไหว นะแต่นี่ก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นของปัญหาเหมือนกันการเจ็บท้องก่อนคลอดโอเค จะมีสิ่งต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นทุกวันนี้เกิดขึ้นแล้วยังครับ เกิดขึ้นแล้วตอนนี้มีสงครามไหมมีครับมีโรคระบาดไหมมีครับมีแผ่นดินไหวไหมมีครับ แต่มันยังไม่ใช่วันสิ้นโลก มันเป็นแค่อะไรเป็นแค่การเตือนเหมือนคนเจ็บท้องคลอดลูก เตือนก่อนคลอดลูกก็แสดงว่าใกล้แล้วยังใกล้แล้วครับเพราะว่า สิ่งนี้เนี่ยมันอยู่ในหนังสือวิวรณ์นะตรงกับผนึก7ผนึก หนังสือดานีเอลเนี่ยนะตอนสุดท้ายเนี่ยนะดานีเอลเขาบอกเขาไม่เข้าใจสิ่งที่พระเจ้ามาบอกเขาเนี่ยนะในนิมิตอะไรพวกนี้เขาไม่เข้าใจ ทูตสวรรค์ก็เลยบอกเขาว่าคุณไม่ต้องกังวล ให้ดำเนินชีวิตต่อไปบอกดานีเอลเพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นความลับเรื่องนี้จะถูกปิดผนึกไว้จนกว่าจะถึงเวลา ของจุดจบนั้นตอนนั้นน่ะ ทูตสวรรค์น่ะบอกให้ ปิดผนึกนั้นไว้ก่อนเพราะว่าเรื่องนั้นยังไม่เกิดขึ้นแต่พอหนังสือวิวรณ์มาปุ๊บเนี่ยนะครับผนึกก็เปิดเลยมาเปิดในหนังสือวิวรณ์เห็นไหมครับว่าหนังสือวิวรณ์เป็นหนังสือที่พระเจ้าเนี่ยนะครับเปิดเผยเรื่องของพระองค์ในยุคสุดท้าย ให้กับพระเยซูเอามาบอกใครครับจอห์นคนของพระองค์เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้ามอบให้พระเยซูนำมาเปิดเผยมาเปิดละเพื่อพระองค์จะได้นำไปแสดงให้พวกทาสของพระองค์รู้ถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้พระเยซูคริสต์ได้ส่งทูตสวรรค์ไปบอกเรื่องราวต่างๆกับจอห์นทาสของพระองค์ยอห์นได้เป็นพยานถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเห็นเขาได้รายงานถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าและเหตุการณ์ที่พระเยซูได้เปิดเผยให้รู้ เห็นไหมครับว่า ตอนดานีเอลนี่บอกให้ปิดไว้ก่อนผนึกแต่พอมาถึงพระเยซูพระเยซูก็มาเปิดเพราะว่ามันมีผนึกตรงนั้นผนึก มันมีหนังสือม้วนเนี่ยนะครับเขาเขียนปุ๊บแล้วก็ปิดไว้แล้วก็ประทับตาคล้ายกับผนึกประทับตาไว้แล้วก็เขียนต่อไปแล้วก็ม้วนแล้วก็ประทับตาประทับตาเนี่ยมีถึง7ประทับตาผนึก7ผนึกแล้วไม่มีใครคู่ควรที่จะเปิดได้นอกจากพระเยซูแล้วเขาก็เปิดผนึกแรกพอเปิดปุ๊บอยู่ในวิวรณ์บทที่6คุณไปดูก็จะเกิดมีม้าตัวขาวออกมาม้าตัวขาวออกมาเนี่ยเป็นผู้ที่ขี่ม้าขาวเนี่ยถือคันธนูอยู่และได้รับมงกุฎแห่งชัยชนะ แล้วเขาก็ขี่ม้าออกมาอย่างผู้มีชัยเพื่อจะไปรับชัยชนะ มีบางคนสอนว่าม้าสีขาวนี้คือพระเยซูแต่ผมจะบอกว่าม้าสีขาวเนี่ยนะไม่ใช่พระเยซูเพราะว่ามันไม่มีสง่าราศีเลยเมื่อเปรียบเทียบกับพระเยซูในวิวรณ์บทที่19ที่พระเยซูขี่ม้าขาวมาพร้อมกับพวกเราที่ตามพระองค์มายิ่งใหญ่อลังการมากตรงนี้คือใครครับแอนติคริสต์คือคนที่มาแอบอ้างว่าเป็นพระเยซูนะครับดูเหมือน เขาจะมีมงกุฎแห่งชัยชนะแล้วก็ออกไปรับชัยชนะใช่ไหมอันนี้แหละเป็นปัญหาที่พี่น้องคิดว่านี่แหละมันถึงต้องเป็นพระเยซูคริสต์เพราะไปรับชัยชนะแต่จริงๆไม่ใช่เพราะว่าคุณไม่ได้อ่านในวิวรณ์บทที่13ว่า สิ่งที่เขากำลังพูดถึงแอนติไครสต์เนี่ยนะเขาเปรียบเทียบกับสัตว์พวกสัตว์เนี่ยนะครับหลังจากนั้นผมเห็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งขึ้นมาจากทะเลและมันมี7หัว10เขาทุกๆเขาของมันมีมงกุฎสวมอยู่และทุกๆหัวของมันมีชื่อที่ดูหมิ่นพระเจ้าเขียนอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพระเจ้ายอมให้มันโอ้อวดเกี่ยวกับสิทธิอำนาจของมันและเพราะเหตุนี้มันจึงดูหมิ่นพระเจ้าพระเจ้ายอมให้มันมีสิทธิอำนาจที่จะทำอย่างนี้ได้42 เดือนอันนี้คือ3 ปีครึ่งเดี๋ยวจะมีตัวเลขพวกนี้ เดี๋ยวพี่น้องครับ พี่น้องมาถึงนี้แล้วพี่น้องไปอ่านคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะวาดรูปเวลานะในดานิเอลที่เวลาที่ดานิเอลพูดถึงที่มันจะซับซ้อนมากแต่เดี๋ยวคุณดูรูปที่ผมวาดแล้วคุณจะเข้าใจชัดเจนเลยเราจะทำให้ชัดเจนเลยเปิดเผย เอามาเปิดเผยในหนังสือวิวรณ์แล้วหนังสือดานิเอลที่พระเจ้า บอกทูตสวรรค์บอกให้ดานิเอลเนี่ยนะ ปิดไว้ก่อนเพราะมันเป็นความลับนะมาเปิดเผยในหนังสือวิวรณ์แล้วนะครับนี่เป็นผนึกที่1ก็คือม้าสีขาวที่มีมงกุฎแห่งชัยชนะและออกไปรับชัยชนะเพราะว่ามันได้รับชัยชนะเพราะว่าพระเจ้าอนุญาตให้มันโอ้อวดถึงสิทธิอำนาจของมันและมันทำไมมันจะเริ่มพูดดูหมิ่นพระเจ้าดูหมิ่นชื่อของพระองค์และสถานที่ของพระองค์ซึ่งก็คือพวกที่อยู่บนสวรรค์มันดูถูกหมดเลยสัตว์ตัวนี้ได้รับฤทธิ์อำนาจที่จะทำสงครามกับคนของพระเจ้ามันได้ฤทธิ์อำนาจมาจากไหนสัตว์ตัวนี้ก็คือแอนติไครสต์ตัวที่มาแอบอ้างเป็นพระเยซูคริสต์ได้รับมาจากซาตานหัวหน้าของมันนะครับถ้าพี่น้องอ่านในหนังสือวิวรณ์ดีๆพี่น้องจะรู้ว่ามีซาตานมีแอนติไครสต์ตัวนี้คนที่มาแอบอ้างเป็นพระเยซูและมีผู้พูดแทนพระเจ้าจอมปลอมมีอยู่3อันที่มีบทบาทใหญ่ๆในหนังสือวิวรณ์ไอ้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่ง ก็คือว่าสัตว์ตัวนี้ได้รับฤทธิ์อำนาจมาทำสงครามกับคนของพระเจ้าและมันทำไมครับชนะพวกเขาด้วยชนะด้วยเห็นไหมครับจึงไม่แปลกเลยที่ม้าตัวสีขาวคนที่นั่งนี่ถือคันธนูแล้วก็มีมงกุฎแห่งชัยชนะออกไปเพื่อรับชัยชนะ พูดถึงใครพูดถึงตัวที่มาแอบอ้างเป็นพระเยซูคริสต์มันชนะด้วยมันได้รับสิทธิอำนาจเหนือชนทุกเผ่าพันธุ์ทุกเชื้อชาติทุกภาษาและทุกชนชาติในโลกนี้ก็คือ เหนือพวกเราทุกคนประชากรในโลกนี้อยู่ใต้อำนาจของมันซาตานให้ฤทธิ์อำนาจกับมันตัวนี้คนชั่วที่อยู่บนแผ่นดินโลกจะกราบไหว้บูชามันเห็นไหมครับตั้งแต่วันแรกที่สร้างโลกมาแล้วชื่อของคนพวกนี้ไม่ได้จดไว้ในหนังสือแห่งชีวิตของลูกแกะที่ถูกฆ่านั้นเพราะฉะนั้นผมกำลังจะบอกให้รู้ว่าม้าสีขาวตัวนี้ไม่ใช่พระเยซูคริสต์ ดูจากเมื่อกี้ก็คือใครครับแอนติไครสต์ก็คือคนที่พระเยซูพูดถึงว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับมาจะต้องมีคนหนึ่งที่มาแอบอ้างจะต้องมีพวกหนึ่งที่มาแอบอ้างว่าเป็นพระเยซูคริสต์ ว่าเป็นพระบุตรของพระเจ้าจะทำให้คนสับสนและคนก็จะเชื่อด้วยไอ้ตัวนี้แหละคือม้าสีขาวและม้าตัวที่สองล่ะเมื่อเปิดผนึกที่สองออกก็จะมีม้าสีแดงเพลิงออกมาม้าสีแดงเพลิงก็จะเอาสันติสุขจากโลกไปจะทำให้คนฆ่ากันผู้ที่ขี่ม้านี่มีดาบใหญ่เล่มหนึ่งก็แสดงว่าสงครามไงเป็นเรื่องของสงครามที่จะเกิดขึ้นทุกวันนี้มีสงครามไหมมี สดๆร้อนๆอิสราเอลกับอิหร่านกำลังสู้รบกันอย่างน่าดูสงครามทุกแห่ง ยูเครนกับรัสเซียสงครามทั่วไปเลยนะเพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกอะไรเลยแต่ยังไม่ใช่วันสุดท้ายของโลก ตัวที่เป็นม้าสีอะไรสีแดงเพลิงนี้ก็จะเป็นสงครามและตัวผนึกที่3ล่ะพอเปิดผนึกที่3ออกมาก็เป็นอะไรม้าสีดำม้าสีดำนี่ก็ถือตาชั่งมาในมือและมีบางคนร้องว่าข้าวสาลี1ลิตรมีค่าเท่ากับค่าแรง1วันข้าวบาเล่3ลิตรมีค่าเท่ากับค่าแรง1วัน และอย่าให้น้ำมันและเหล้าองุ่นเสียหายคืออะไรกันดารอาหาร เกิดการกันดารอาหารขึ้นแทนด้วยม้าสีดำต่อมาผนึกที่4เปิดก็เป็นม้าสีซีดม้าสีซีดนี้ก็คือความตายนะครับความตายนี่มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดจากคมดาบของมนุษย์ ก็คือสงคราม ความอดอยาก โรคระบาดและพวกสัตว์ร้ายต่างๆบนโลกเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเยซูกำลังจะสื่อในบทที่มาระโกบทที่13ก็ดีหรือมัทธิวบทที่24ก็ดีบอกให้รู้ว่า สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นในหนังสือวิวรณ์ด้วยเหมือนกันในผนึกทั้ง7ผนึกในหนังสือวิวรณ์ซึ่งตรงไปแล้ว4ผนึก ก็คือ Antichrist คนที่จะมาทำเป็น อ้างตัวเป็นพระเยซูคริสต์มาด้วยม้าสีขาว สงครามมาด้วยม้าสีแดงเพลิง กันดารอาหารมาด้วยม้าสีดำแล้วก็ความตาย มาด้วยม้าสีซีดความตายก็มีอะไรมีสงครามกันดารอาหารโรคระบาดมีอย่างโควิด -19 แผ่นดินไหวมีและอย่างซึ่งเพิ่งเกิดขึ้นสะเทือนไปทั้งถึงกรุงเทพเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นแต่สิ่งเหล่านี้เป็นแค่เตือนคลอดลูกยังไม่ถึงวันสุดท้ายของโลกยังไม่ใช่เวลาที่พระเยซูจะเสด็จกลับมาโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะทำเวลาไทม์ไลน์ก่อนที่หนังสือดานิเอลพูดถึงมันมีตัวหนังสืออะไรบ้างมันมีตัวเลข 1260 ก็คือ42 เดือนที่พระเยซูพูดถึงที่พระเจ้าพูดถึงว่าปล่อยให้ไอ้พวกนี้เนี่ย มันกำเริบเสบสารเนี่ย3 ปีครึ่ง 1260 และจะมี 1290 และจะมี 1335 อันนี้อยู่ในหนังสือดานิเอลบทที่ 12 เพราะฉะนั้นผมจะวาดออกมาก่อนและให้พี่น้องไปดูรูปที่ผมวาด และเดี๋ยวเราจะมาคุยกันต่อในภาค 2 ภาค 3 ภาค 4 สงสัยว่าจะมีหลายภาคเลยบทนี้นะครับเพื่อความเข้าใจที่กระจ่างชัดและจะได้รู้ว่าไม่ได้พูดถึง เยรูซาเล็มถูกทำลายในปีคศ 70 เท่านั้น แต่ยังมีพูดถึงวันที่พระเยซูคริสต์จะเสด็จกลับมารับเราและวันสุดท้ายของโลกด้วย หวังว่าจะเข้าใจก่อน ขอบคุณครับ